อุ้ยคุณเดอะเคสเอา
ของเพื่อนเพื่อนเอามา
อ๋อคุณเดอะเคสเอามาให้บอกอยู่เมื่อกี้บอกเอากระเป๋าแดงให้ผมฟาร์มเหรอ ดอกมาอย่างนี้เหรอ เอาดี
วางอยู่บนโต๊ะ นี่ไงเพื่อน drop ให้อ่ะเนี่ยเพื่อน drop ให้อ่ะ
ไหนโอ้ยลืมผมลืม หลังเราแน่นอนอ่ะ
นี่สน็อตเอานี่ไป แบกไปที
โอ้ย
หนัก
ชิบหายแล้ว แบกยังไงไหววะเนี่ย
บี เดี๋ยวมันลงมาแน่ มาหาตอนนี้ ตัวคุมหลีตาย หมดหมดหมดตีนี้หมด แล้ว โดนยิงไม่กี่ขาหักยืนแบบด๋องด๋องด๋องกับมันอยู่
เขาเชื่อผมฟาร์มเงินผมไม่มีเงินเลยเริ่มมาผมมีแค่590,000เอง ตรงนั้นแหละใช่ใช่ใช่สวยไม่รู้ โอ้ยเจ็บหนักมากฝากด้วยตัวบนหิน สวยครับมีอีกครับมีขึ้นอยู่ระวังระวัง ใช่สวยครับ โอ้ เปิดเซฟได้ของแดง
อ่ะเก็บ
เฮ้ยทำไมได้คีย์การ์ดทุกเกมเลยวะ โอเค
ไปเชื่อมปะ
ไม่รู้อ่ะหายไปเลย หมด 3 ตี้เรียบร้อยตัวนี้ยิงไม่ดาวตายเลย
ระเบียง เลย ตั้ม โอเคไม่โดน ของลี ไม่มีอะไรดีเลย
คีย์การ์ดมิเตอร์ฟุก